ค่ะ การติดตั้งเครื่องมือ Packet Tracer บน Windows นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ดาวน์โหลดโปรแกรม Cisco Packet Tracer เวอร์ชัน6.0.1 นะคะ แต่เครื่องนี้นะคะได้ดาวน์โหลดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ดับเบิลคลิกเลือกไฟล์ Packet Tracer ที่โหลดมาค่ะ กด Next นะคะ กดยอมรับเงื่อนไขนะคะ แล้วก็กด Next ค่ะ แล้วก็เลือกไฟล์ที่จะติดตั้งเอาไว้นะคะ แล้วก็กด Next ค่ะ กด Next ค่ะ ขึ้นหน้าต่างนี้กด Next นะคะ แล้วก็กด Install ค่ะ โปรแกรมก็จะโหลดแบบนี้นะคะ รอจนกว่าโปรแกรมจะโหลดเสร็จสิ้นนะคะ ขึ้นหน้าต่างนี้กดโอเคนะคะ แล้วก็กด Finish ค่ะ เมื่อติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ ไปที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วก็เลือกโปรแกรม Cisco ค่ะ ค่ะโปรแกรมก็จะเปิดหน้าต่างแบบนี้นะคะ ค่ะนี่ก็พร้อมใช้งานแล้วนะคะ
เมื่อติดตั้งโปรแกรมเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะมาเข้าใช้งานโปรแกรมกันนะคะ โดยการดับเบิลคลิกไอคอนของโปรแกรมนะคะ ที่บริเวณหน้าจอเดสก์ท็อปหรือว่าเลือกโปรแกรมจากเมนู Start ของ Windows กันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูการเชื่อมต่อเครือข่ายอย่างง่ายบน Windows กันนะคะ ซึ่งก็จะมีขั้นตอนต่างๆดังต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกก็คือเราจะลากอุปกรณ์ทับเราเตอร์อย่างละ1เครื่องนะคะ แล้วก็ PC อีก2เครื่องนะคะ ต่อมาเราก็ต้องเพิ่มการเชื่อมต่อนะคะ โดยคลิกที่ไอคอนรูปสายฟ้า จากนั้นคลิกที่ PC 0 ต่อไปยัง Hub นะคะ เพื่อเชื่อมต่อรูปแบบแลนทั้งหมด โดยใช้สาย UTP ผ่านทาง Fast Ethernet ค่ะ จากนั้น คลิกที่รูปสายฟ้าอีกครั้งหนึ่ง กดที่ PC 1 และลากไปยัง Hub อีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อมาเราก็จะมากำหนด IP address กันนะคะ โดยกำหนดให้ทั้ง PC 0 และ PC 1 ค่ะ โดยวิธีทำนะคะก็คือ คลิกที่ PC 0 ก่อนนะคะ แล้วไปที่เมนู Config จากนั้นเลือก Fast Ethernet 0 ตั้งค่าว่า 192.168.2.2 ค่ะ แล้วก็ทำแบบเดิมนะคะของที่เครื่อง PC 1 ค่ะ โดยตั้งชื่อว่า 192.168.2.3 ค่ะ โดยทั้งหมดเนี่ยนะคะ ต้องสังเกตที่พอร์ตนะคะว่าขึ้นว่า on อยู่หรือเปล่า และ bandwidth ต้องขึ้นว่า auto ด้วยนะคะ หลังจากกำหนด IP address แล้วเราก็จะมาทดสอบ ping กันนะคะ โดยคลิกที่ PC 0 จากนั้นเลือกเมนู Desktop และเลือก Command Prompt ค่ะ จากนั้นพิมพ์คำสั่ง ping 192.168.2.3 ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาปรับแต่ง interface ของเราเตอร์ 0 กันนะคะ คลิกที่เราเตอร์ จากนั้นเลือกเมนู Config และเลือก Fast Ethernet 0 นะคะ ตั้งค่าว่า 192.168.2.1 ค่ะ จากนั้นเชื่อมต่อ Hub กับเราเตอร์โดยการคลิกที่ไอคอนสายฟ้านะคะ เลือก Hub และลากไปที่เราเตอร์ค่ะ เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้ว เราก็จะมาทดสอบคำสั่ง ping กันค่ะ โดยคลิกที่ PC 0 จากนั้นเลือกเมนู Desktop และเลือก Command Prompt จากนั้นพิมพ์คำสั่ง ping 192.168.2.1 และทำแบบเดียวกันนั้นในที่เครื่อง PC 1 ค่ะ ต่อมาเราก็มาทดลองคำสั่ง Tracert กันนะคะ โดยคลิกที่เครื่อง PC 1 จากนั้นเลือกเมนู Desktop เลือก Command Prompt และพิมพ์คำสั่ง tracert 192.168.2.1 ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาจำลองการส่งผ่านข้อมูลระหว่างอุปกรณ์เครือข่ายโดยใช้ Simulator ค่ะ คลิกที่ Simulation แล้วเลือกที่รูปจดหมายนะคะ มีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านบน จากนั้นคลิกที่ PC 0 ค่ะ เลือก Router 0 และกด Auto Capture /Play ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาทำการเชื่อมต่อเครือข่ายกับเซิร์ฟเวอร์บน Windows กันนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้เราจะต้องกำหนดการค้นหาเส้นทางอย่างง่ายหรือ default route ที่มีการเชื่อมต่อเราเตอร์มากกว่า 1 ตัวนะคะ โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเลือกอุปกรณ์เครือข่ายต่างๆนะคะ ประกอบไปด้วยเราเตอร์ 2 ตัว PC 1 เครื่อง และเซิร์ฟเวอร์ 1 เครื่องค่ะ จากนั้นเพิ่มการเชื่อมต่อโดยคลิกที่สัญลักษณ์รูปสายฟ้านะคะ เชื่อมจากอุปกรณ์ต้นทาง ซึ่งนั่นก็คือ PC 0 ไปยังเราเตอร์ 1 จากนั้น เพิ่มการเชื่อมต่อโดยคลิกที่รูปสายฟ้าอีกครั้ง คลิกที่อุปกรณ์ต้นทางนั่นก็คือเราเตอร์ 0 ไปยังเราเตอร์ 1 ในทั้งนี้ในส่วนของเราเตอร์นั้นจะไม่มี Serial Interface สำหรับการเชื่อมต่อระหว่างเราเตอร์ด้วยกันเอง หรือการเชื่อมต่อรูปสายฟ้านะคะ ดังนั้นในกรณีนี้ เราก็ต้องเพิ่ม interface เข้าไปเองก่อนนะคะ โดยมีขั้นตอนก็คือ ดับเบิลคลิกไอคอนที่เราเตอร์ 0 นะคะ จากนั้นลาก WIC 2 ทีนะคะ จากเมนู Physical ไปวางที่ช่องที่ว่างอยู่นะคะ แต่ก่อนจะวางได้เนี่ยเราต้องปิดสวิตช์ก่อน ไม่งั้นมันจะไม่สามารถวางได้เนื่องจากเครื่องกำลังทำงานอยู่ค่ะ โดยทำซ้ำอีกครั้งนึงนะคะ กับเครื่องเราเตอร์ 1 ค่ะ จากนั้นเราต้องปรับแต่งเราเตอร์ 0 ให้มีการเชื่อมต่อกับเราเตอร์ 1 โดยใช้ interface Serial ที่ 64,000 clock rate โดยมีขั้นตอนคือ ดับเบิลคลิกที่เราเตอร์ 0 จากนั้นกดเลือกเมนู Config จากนั้นเลือก Serial 0/0 ปรับแต่งค่าต่างๆ ดังนี้คือ IP address เท่ากับ 192.168.1.1 Net mask เท่ากับ 255.255.255.0 และต้องดูด้วยนะคะว่า port status จะต้องขึ้นคำว่า on นะคะ จากนั้นดับเบิลคลิกที่ไอคอนเราเตอร์ 1 ค่ะ ซึ่งจะปรากฏหน้าต่างเราเตอร์ 1 ให้คลิกแท็บ Config จากนั้นเลือก Serial 0/0 ปรับแต่งค่าต่างๆ ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ IP address เท่ากับ 192.168.1.2 Netmask เท่ากับ 255.255.255.0 จากนั้นปรับแต่งการเชื่อมต่อของเราเตอร์คือเราเตอร์ 0 และ PC 0 และเราเตอร์ 1 กับเซิร์ฟเวอร์ 0 ดังนี้ค่ะ ปรับแต่งเราเตอร์ 0 ที่เชื่อมต่อกับเครื่อง Client PC หรือ PC 0 ด้วย Fast Ethernet โดยคลิกที่สัญลักษณ์รูปสายฟ้านะคะ แล้วคลิกที่ เครื่อง PC 0 นะคะ และคลิกอีกครั้งที่เครื่องเราเตอร์ 1 ค่ะ จากนั้นปรับแต่งเราเตอร์ 1 ที่เชื่อมต่อกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะคะ ด้วย Fast Ethernet โดยใช้สัญลักษณ์ รูปสายฟ้านะคะ และคลิกไอคอนเซิร์ฟเวอร์ 0 และคลิกอีกครั้งที่ไอคอนเราเตอร์ 1 ค่ะ จากนั้นดับเบิลคลิกที่ไอคอนเราเตอร์ 0 นะคะ จะปรากฏหน้าต่างเราเตอร์ 0 ให้คลิกแท็บ Config เลือก Fast Ethernet 0/0 ปรับแต่งตาม ดังนี้นะคะ IP address เท่ากับ 192.168.2.1 Net mask เท่ากับ 255.255.255.0 จากนั้นดับเบิลคลิกที่ไอคอนเราเตอร์ 1 และเลือกเมนู Config จากนั้นเลือก Fast Ethernet 0/0 ปรับแต่ง ค่าต่างๆ ดังนี้นะคะ IP address เท่ากับ 192.168.3.1 Net mask เท่ากับ 255.255.255.0 หลังจากนั้นปรับแต่งค่าให้ PC 0 และ Server 0 ดังนี้นะคะ ดับเบิลคลิกที่ไอคอน PC 0 จากนั้นเลือกแท็บ Config และเลือก Fast Ethernet 0 ปรับแต่ง ค่าต่างๆ ดังนี้นะคะ ก็คือ IP address เท่ากับ 192.168.2.2 Net mask เท่ากับ 255.255.255.0 จากนั้นคลิกแท็บ Config เลือก Global และเลือก Setting ค่ะ และปรับแต่งค่าต่างๆ ดังนี้ คือ IP address เท่ากับ 192.168.2.1 ค่ะ จากนั้นคลิกที่ไอคอน Server 0 นะคะ จะปรากฏหน้าต่าง Server 0 ให้คลิกแท็บ Config เลือก Fast Ethernet 0 ปรับแต่งค่าดังนี้ค่ะ IP address เท่ากับ 192.168.3.2 Net mask เท่ากับ 255.255.255.0 จากนั้นคลิกแท็บ Config เลือก Global ปรับแต่งค่าดังนี้นะคะ Gateway เท่ากับ 192.168.3.1 ค่ะ ต่อไปเป็นการทดสอบการทำงานด้วยคำสั่ง ping และจาก Client และ Server ไปยัง Gateway นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือดับเบิลคลิกที่ PC0 จากนั้นคลิกที่แท็บ Desktop เลือก Command Prompt แล้วพิมพ์คำสั่ง ping 192.168.2.1 จากนั้น ก็จะเห็นผลลัพธ์ที่แสดงขึ้นออกมานะคะ จากนั้นให้ดับเบิลคลิกที่ไอคอนเซิร์ฟเวอร์0นะคะ เลือกแท็บ Desktop เลือก Command Prompt นะคะ จากนั้นให้พิมพ์คำสั่ง ping 192.168.3.1 และก็มีการแสดงผลอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ต่อไปเป็นการทดสอบการเชื่อมต่อด้วยคำสั่ง ping ระหว่างทั้งสองเราเตอร์ ก็คือเราเตอร์0และเราเตอร์1นะคะ ผ่านสาย serial ซึ่งปกติจะไม่สามารถ ping ได้ ต่อไปนะคะ เป็นการทดลองคำสั่ง Tracert คลิกที่เราเตอร์1 จากนั้นเลือก Config จากนั้นเลือก Static ใส่ค่าคือ 0.0.0.0 ค่าถัดมาก็คือ 0.0.0.0 และค่าถัดมาก็คือ 192.168.1.1 หลังจากนั้นกด Add ค่ะ ต่อมาคลิกที่เราเตอร์0 ทำตามเช่นเดียวกับตอนเราเตอร์1 แต่เปลี่ยนตรง IP address นะคะเป็น 192.168.1.2 จากนั้นกด Add ต่อไปก็คลิกที่ PC0 เลือกที่แท็บ Desktop จากนั้นเลือก Command Prompt จากนั้นพิมพ์คำสั่ง ping 192.168.3.2 จากนั้นพิมพ์คำสั่ง tracer 192.168.3.2 ค่ะ ต่อไปเป็นการทดสอบการใช้งานโดยใช้ Simulator นะคะ ในการส่งข้อมูลแบบ HTTP Message และ FTP Message ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คลิกที่สัญลักษณ์ Add Simple PDU นะคะ จากนั้นเลือกเครื่อง PC0 และเลือกเครื่อง Server นะคะ จะปรากฏ Event List ขึ้นมานะคะ ให้กด Auto Capture /Play ค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 นะคะ ก็คือทดลองส่ง HTTP Message นะคะ โดยการคลิก Delete นะคะ เพื่อลบ Scenario เดิมก่อน จากนั้นคลิก Simulation จากนั้นกด Add Complex PDU นะคะ จากนั้นคลิกเลือก PC0 ไปยังเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะคะ ซึ่งจะปรากฏหน้าต่าง Create Complex นะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็จะเลือก HTTP จากนั้น จากนั้นนะคะให้กรอกค่าดังนี้นะคะ ที่ช่อง destination IP address นะคะว่า 192.168.3.2 และกรอกในช่อง starting source port นะคะว่า 55555 และในช่อง one shot time นะคะ ให้เติมเลข 5 ลงไปนะคะ จากนั้นให้กด auto play ค่ะ จากนั้นคลิกระหว่างทางคือ p เท่ากับ 8 และก็คือ HTTP ของนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ การทดลองส่ง FTP นะคะ คลิก delete อีกครั้งนะคะ เพื่อลบ scenario เดิมก่อนนะคะ จากนั้นคลิกเลือก simulation นะคะ และ add complex PDU นะคะ จากนั้นเลือกเครื่อง PC 0และลากไปยังเครื่องเซิร์ฟเวอร์ จากนั้น จะขึ้นหน้ามาให้นะคะ ให้เลือกว่า FTP นะคะ จากนั้นกรอกในช่อง destination IP address นะคะว่า 192.168.3.2 จากนั้นในช่อง starting source port นะคะ เติมเลข 5 5 ตัวนะคะ จากนั้นในช่อง one shot time เติมเลข5ลายนะคะ จากนั้นกด create PDU และหลังจากนั้นกด play นะคะ ซึ่งคลิกระหว่างทางพอร์ตเท่ากับ 21 ซึ่งเป็นของ FTP นั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายนะคะ รายละเอียดการปรับแต่งเราเตอร์สามารถเข้าไปดูได้ที่เราเตอร์ จากนั้นเลือกแท็บ CLI จากนั้นพิมพ์ en นะคะ และจากนั้นพิมพ์ show running config นะคะ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาดังรูปค่ะ
ค่ะ พวกเราขอจบการแนะนำการสร้างเครือข่ายเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ